สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนนะครับเข้าสู่ปฏิภาณ Channel นะครับวิดีโอนี้นะครับผมจะมารีวิวโต๊ะปรับระดับไฟฟ้าจากทาง eLife นั่นเองนะครับโอ้โหวันนี้ต้องบอกเลยว่าขอบคุณทาง eLife มากๆนะครับเพราะว่าทาง eLife มาเป็นสปอนเซอร์โต๊ะปรับระดับไฟฟ้าตัวนี้ให้กับผมนะครับโหขอบคุณมากๆนะครับผมก็เลยวันนี้นะฮะอยากจะมารีวิวนะครับโต๊ะตัวนี้นะครับให้ทุกคนนะฮะได้ดูว่ามันมีฟีเจอร์อะไรบ้างที่น่าสนใจนะครับเพราะผมบอกเลยว่ามีฟีเจอร์เด่นๆมากมายเลยที่จะพาทุกคนมาดูกันในวันนี้นะครับผมโอเคครับทุกคนก็เดี๋ยวผมจะมาพูดชื่อรุ่นของโต๊ะปรับระดับไฟฟ้าตัวนี้ก่อนนะครับนั่นก็คือ Raise 3 Ergo Desk นั่นเองนะครับผมวันนี้นะครับจะพามาดูฟีเจอร์หลายตัวมากนะครับซึ่งฟีเจอร์แรกนะครับที่จะพามาดูนั่นก็คือตรงนี้ฮะ เดี๋ยวตากล้องนะครับสามารถ ซูมมาดูตรงนี้ได้นะครับตรงนี้ก็คือนะครับเป็นที่ปรับระดับของโต๊ะตรงนี้นั่นเองนะครับก็จะเห็นว่าจะมีปุ่มหลายปุ่มมากนะครับเดี๋ยวตรงนี้จะพามาดูว่าใช้งานกันยังไงนะครับ ซึ่งตรงนี้อันดับแรกเลยเดี๋ยวผมจะต้องให้ดูนะครับในส่วนของความสูงความต่ำของโต๊ะตัวนี้ก่อนว่าเราเนี่ยสามารถปรับได้ขนาดไหนนะครับก็เดี๋ยวมากดให้ดูเลยนะครับ ตรงนี้ผมเซตไว้นะครับเดี๋ยวจะมาสอนวิธีการเซตทีหลังก็ตรงนี้ผมกดเลข1นะซึ่งกดเลข1เนี่ยจะเห็นได้ว่ามันจะวิ่งลงเดี๋ยวตรงนี้ตะกล้องซูมออกได้นะครับโอเคเห็นไหม ผมเซตความต่ำสุดนะตรงนี้จะให้ดูนะครับความต่ำสุดเนี่ย จะอยู่ที่60นะครับเดี๋ยวให้มันไหลลงไปเรื่อยๆนะครับ นี่นะฮะ อันนี้คือ60นี่คือต่ำสุดนะครับผมต่ำสุดเลยนะครับ นี่นะฮะ โอเคจากนั้นนะฮะมาดูว่าความสูงจริงๆเมื่อกี้น่าจะเห็นความสูงอยู่แล้วนะครับแต่เดี๋ยวจะปรับให้ดูใหม่ผมจะกดเลข2อันนี้ผมเซตไว้ที่เลข2นะครับ ผมจะปรับขึ้นมาเรื่อยๆนะครับอันนี้ก็จะวิ่งขึ้นมาเองนะครับเรื่อยๆเลย มาแล้ว โอเคมาดูว่าสูงสุดนะครับได้กี่ เซนติเมตรนะครับ นี่ครับนี่คือความสูงสุดนะครับก็คือ125เซนติเมตรนะครับผม ทีนี้หลายคนอาจจะสงสัยว่าอ้าวแล้วปรับยังไงนะครับปรับความสูงความต่ำแล้วก็เซตค่ายังไงอ่ะตรงนี้ครับทุกคนจะเห็นว่าไอ้ที่ผมพาทุกคนดูเนี่ยผมจะมีเลข1กับเลข2ใช่ไหมเดี๋ยวทีนี้ผมจะมีเลข3นะครับเลข3เนี่ยผมจะปรับเป็นระดับประมาณกลางๆแล้วกันซึ่งตรงนี้ก็มาดูผมสามารถกดนะครับลูกศรขึ้นก็คือทุกคนน่าจะรู้อยู่แล้วลูกศรขึ้นก็คือปรับขึ้นนะครับลูกศรลงก็คือปรับลงนะฮะผมจะกดค้างไว้เลยลูกศรลงตรงนี้นะครับเดี๋ยวผมจะปรับให้มันกลางๆนะลงมาอีกนะครับ ลงมาลงมาลงมา เอาสัก100นะผมต้องการความสูงกลางๆ100ทีเนี้ยผมก็แค่กดตัว M ค้างไว้ กดค้างไว้ประมาณ 2-3 วินะจนมันขึ้น S ขีดๆนะครับตามนี้นะแล้วทุกคนก็กดนะครับเลข3ได้เลยเป็นการเซตว่าเนี่ยเราใช้เลข3นะแล้วเราก็กด M อีกรอบหนึ่งอันนี้เป็นการเซตแล้วนะครับทีนี้ลองมาดูเดี๋ยวผมจะกดเลข2ให้มันขึ้นไปเป็น สูงสุดใหม่นะครับก็คือ125นะครับ โอเค นะฮะเดี๋ยวเรากล้องซูมออกนะครับ ทีนี้ผมปรับระดับสูงสุดแล้วนะครับแล้วมาดูว่าพอผมกดเลข3ปุ๊บเมื่อกี้ที่เราเซตก็คืออะไรที่เราเซตคือ100เซนติเมตรใช่ไหมนะครับก็ลองกดดูปุ๊บ นี่เป็นการเซตแล้วนะดูนะมันก็จะไหลลงมาเองนะครับ เลื่อนลงมาปุ๊บ เห็นไหม100พอดีเป๊ะอันนี้คือการเซตซึ่งทุกคนก็สามารถเซตแล้วแต่ทุกคนเลยนะครับเมื่อกี้ที่ผมให้ดูเนี่ยผมเซตเลข2เป็น125ถ้าเกิดว่าทุกคนต้องการเซตเลข2ใหม่ก็ทำเหมือนเดิมเลยก็คือปรับมาที่ระดับที่ทุกคนต้องการนะครับอย่างเช่นสมมุติผมจะเซตใหม่นะ ผมจะเอาสัก85แล้วกันนะครับทีเนี้ยผมก็กด M ค้างไว้ ค้างไว้ประมาณ 2-3 วิจนมันขึ้น S ขีดๆแล้วก็กดปรับเป็นเลข2แล้วก็กด M อีกรอบหนึ่งแค่นี้เองนะครับเราก็จะได้ระดับที่เราต้องการแล้วนะครับผมนี่เลยนะครับนี่ก็คือจะเป็นนะครับฟีเจอร์นะครับของการปรับระดับแล้วก็การเซตค่าต่างๆของเจ้า Raise 3 Ergo Desk ตัวนี้นั่นเองนะครับผมโอเคครับทุกคนทีนี้มาดูส่วนต่อไปนะครับตรงนี้ผมบอกเลยว่าชอบมากนะให้ทุกคนดูที่มุมนะครับขอบโต๊ะเห็นไหมว่าเนี่ยเขาจะมีการทำให้มันเป็นแบบขอบนะครับโค้งมนแบบนี้เพื่ออะไรเพื่อป้องกันนั่นเองนะครับอย่างเช่นเราอาจจะมีเด็กๆหรืออะไรเงี้ยเพื่อป้องกันนะแบบถ้าเกิดว่ามันเหลี่ยมใช่ไหมมันเป็นเหลี่ยมแหลมๆอะไรมาเงี้ยแน่นอนว่ามันอาจจะทำให้เกิดอันตรายได้จริงๆเนี่ยไม่ใช่แค่เด็กนะครับผู้ใหญ่ก็สามารถเดินชนได้อะไรเงี้ยมันอาจจะทำให้แบบเกิดอาการบาดเจ็บได้ตรงนี้นะครับดีมากๆเลยนะครับสำหรับโต๊ะตัวนี้นะฮะที่เขาทำขอบมาให้แบบโค้งมนแบบนี้เพื่อ ลดความเสี่ยงในการเกิดอันตรายแล้วก็การบาดเจ็บนั่นเองนะครับผม จากนั้นในส่วนของการปรับสีของแสงไฟของโต๊ะของเรานะครับ ก็คือทุกคนสามารถใช้แอปที่มีชื่อว่า Dual Code Strip ได้นะครับ ในการปรับสีตามนี้เลยนั่นเองนะครับผมตรงนี้บอกเลยว่าสะดวกมากๆนะครับ จากนั้นนะครับสำหรับมอเตอร์ของโต๊ะตัวนี้นะครับก็คือ d w o r d Okin นะครับจะเป็นแบรนด์มอเตอร์ดังจากเยอรมนีนะครับตั้งอยู่ที่เมืองแฮมเบิร์กเยอรมนีนะฮะเป็นผู้ผลิตมอเตอร์ไฟฟ้าเพื่อใช้งานเชิงการแพทย์และส่วนประกอบในเฟอร์นิเจอร์นะครับตรงนี้บอกเลยว่ามีคุณภาพดีมากๆนะครับผม จากนั้นนะครับในส่วนของขาโต๊ะนะครับก็คือเราสามารถปรับสูงต่ำโดยระบบไฟฟ้านะครับในส่วนของขาเนี่ยก็คือจะเป็น three stages นะครับก็จะเป็น 3 ส่วนตามนี้เลยนั่นเองนะครับผม จากนั้นนะครับโต๊ะตัวนี้นะครับยังมี built-in USB นะครับที่ติดมากับโต๊ะนะครับ ซึ่งทุกคนเนี่ยก็สามารถใช้งาน USB ได้เลยนะครับผม นอกจากนี้นะครับทาง eLife นะครับยังมี Arm Monitor นะครับสำหรับใครที่อยากจะใช้เป็นขาจับจอคู่แบบนี้นะครับ ทุกคนก็สามารถสั่งซื้อแยกได้เลยนะครับนี่เลยนะฮะจะเห็นได้ว่าสีขาวสวยงามมากๆนะครับเข้ากับโต๊ะมากๆเลยนะครับผม โอเคครับทุกคนก็สำหรับใครนะครับที่สนใจเจ้าโต๊ะปรับระดับไฟฟ้าตัวนี้นะครับก็คือ Raise 3 Ergo Desk ก็สามารถสั่งซื้อได้ที่เว็บไซต์ elifegear.com ได้เลยนะครับ ซึ่งทุกคนสามารถเลือกไซส์นะครับได้ 3 ไซส์นะฮะก็คือจะมีไซส์ S ไซส์ M ไซส์ L นะครับซึ่งของผมเองเนี่ยก็คือจะเป็นไซส์ M นะครับผมก็ความยาวจะอยู่ที่ 140คูณ70 นั่นเองนะครับผมโอเคครับทุกคนก็สำหรับวิดีโอนี้นะครับขอบคุณทุกคนที่มารับชมนะครับใครที่สนใจสั่งซื้อนะครับก็เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์เว็บไซต์นะครับไว้ด้านล่างใต้คอมเมนต์นะครับทุกคนก็สามารถติดต่อทาง eLife นะครับเข้าไปสั่งซื้อกันได้นะครับผมหากชอบวิดีโอนี้ครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับแล้วรอติดตามชมวิดีโอตอนต่อไปนะครับและเจอกันวิดีโอหน้าครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ สำหรับใครนะครับที่สนใจอยากจะ support ช่องpatiphan phengpao Channel นะครับทุกคนก็สามารถที่จะสมัครสมาชิกรายเดือนได้นะครับเพียงเดือนละ 35 บาทเท่านั้นนะครับก็จะเป็นส่วนช่วยเหลือ support สนับสนุนนะครับเป็นกำลังใจให้ผมทำคอนเทนต์ดีๆแบบนี้ต่อไปได้นั่นเองนะครับยังไงผมก็จะผลิตวิดีโอเนื้อหาดีๆแบบนี้ให้ทุกคนเนี่ยได้เรียนรู้ศึกษากันต่อไปนะครับขอบคุณทุกคนที่ติดตามและ support ผมเสมอมานะครับขอให้ทุกคนมีความสุขในการเรียนรู้ครับผมแล้วเจอกันครับ